วันนี้เป็นเพลงไทย จริงๆกะจะไม่ react เพลงไทยแล้วแต่ว่า เมื่อกี้พอเปิด YouTube แล้วเจอ หน้าพระเจ้าโจ๊ก แล้วอยากลองดูเลยว่า เฮ้ย มันอะไรอ่ะ คือ ทำเพลงใหม่หรือว่าแค่เล่น MV หรืออะไร ลองดูลองดู เพลงเหนือกาลเวลา Mushroom Hunter ตรง Descript เขาเขียนว่า การกลับมาของพระเจ้าโจ๊กกับซิงเกิลแรกจากวงใหม่ อ้าว อ้าว วงใหม่เหรอ อ้าว ไอเราก็นึกว่าจะเลิกไปเลย มามา
ว่ากันว่า ความรักของมนุษย์ทุกคน ย่อมลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
Story by พระเจ้าโจ๊กด้วย
เมื่อเวลาผ่านพ้น ยกเว้นตำนาน ของชายคนนี้
Directed by ด้วย
ที่หัวใจของเขา
ถ่ายเองด้วยไหมเนี่ย
นั้นอยู่เหนือกาลเวลา
เฮ้ย เชาเชา ตลก
มีรักแต่ปวดใจนักที่ไม่สุขสม ใจฉันยังตรอมตรมและยัง
เฮ้
คงเพราะคิดถึงเธอ
โอ้มีสโลงสโล
ครั้งแต่ในใจ
กินกะเพรา
ยังรอเสมอ รักที่ฉันให้
กระเทียมใช่ไหม
เหนือกาลเวลา
โอ้ยต้องเฉลยเบอร์นี้ไหมอะ
ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า
น่ารักดี
โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ ใจยังคอยละเมออยากฉุดดึงใจคืนย้อนมา
นึกว่าจะกลับมาพร้อมความเท่ๆ
สิ่งล้วนแปรเปลี่ยนพันแต่เปลี่ยนใจฉัน
เป็นตลกก็บอกสิ นั่น
รักที่ฉัน
โอ้ งานดี
เพียงแค่เธอ ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่
โอ้
โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่ เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ
ป๋องกพลจะมาไหมอะ
ใจยังคอยละเมออยากฉุดดึงเธอให้คืนย้อนมา
MV 4 นาทีกว่าเลยนะเนี่ย จะพกอะไรเบอร์นี้
Steven, you'll be in my heart
สตีเฟน
forever. ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ
ไอ้ติดหูดีอะ
ใจยังคอยละเมอแต่เธอคงไม่มี
ใครอะ
วันกลับมา
โอ้ ท่ามันไม่ยากหรอกนะ แต่หน้าแบบเนี้ย เออ Mushroom Hunter อุ้ย production บุฟเฟ่ของเด็กมกรุงเทพใช่ไหมอะถ่ายสวยทีเดียว แล้วก็มีความตลกอยู่มาก อันนี้ยอดวิว 460,000 ปล่อยมาเมื่อวันที่ 23 วันนี้วันที่ 29 เฮ้ยโอเค มันแปลกอะ sound ดีอยู่นะ พูดถึง sound ดี มีความครีเอทีฟด้วย คิดเรื่องเอง กำกับเอง ก็ยังดีที่ไม่ถ่ายเอง โอ้ ดีดีจัดแสงสวยนะใช้ได้เลย มีความแพงในความถูก เราเห็นอยู่แล้วแหละว่า production บางจุดมันก็ แต่มันดีอะออกมาโดยรวมแล้วมันดีเลย ก็ยิ้มตลอดทั้งเพลงเลย เดี๋ยวนะ เนื้อเพลงเป็นเพลงรักเนาะ เพลงรักที่จริงออกแนวจะแบบเศร้าๆนิดนึงว่าแต่ทำไมมันตลกขนาดนี้วะ อ้าวบะเจ้าโจ๊กมาเมนด้วย เมนว่าในส่วนของคนที่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่าการเพราะนี่ไม่ใช่โซคูล และสำหรับคนที่ชอบขอต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Hunter แล้วก็แปะลิงก์ดาวน์โหลดใน iTunes ไว้ คือดูแล้วก็อยากจะไปซื้อผัดกะเพราแล้วก็โอเลี้ยงมาดูด แม้ในนั้นจะเป็นดูดเลือดใช่ไหม อยากดูดโอเลี้ยงมาก สรุปก็ดีอ่ะ ชอบเนื้อเพลงที่มันเป็นเพลงแบบอาจจะเป็นเพลงเศร้า แต่ว่าพอมาผสมกับ MV แล้วก็ท่าเต้นมันกลายเป็นเพลงตลก แล้วก็ฟังเพลินๆก็ดูดีดูเป็นแนวทางใหม่ของเพลงไทยที่เราก็จะเบื่อเพลงรักแบบ นี่สารภาพเลยว่าที่ไม่ฟังเพลงไทยเพราะว่าหลังๆมันก็เป็นเพลงแมสแบบ ไม่รู้ดิดนตรีมันก็งั้นๆเนื้อร้องก็งั้นๆอะไรเงี้ยแต่เพลงนี้น่ารักดีโดยรวมแล้วก็ MV ก็ยิ่งน่ารักมาต้องเปิดฟังอีกรอบแน่นอนและให้เดาก็คืออีก100วิวที่จะเพิ่มเนี่ย นี่เดี๋ยวปั่นให้